นกแอร์จัดไฟล์ทพิเศษโปรโมทเส้นทางการบินและสถานที่ท่องเที่ยวอำเภอเบตงเพื่อดึงนักท่องเที่ยวบินสู่เบตงสายการบินนกแอร์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เทศบาลเมืองเบตงสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวอำเภอเบตงและชมรมโรงแรมอำเภอเบตงร่วมกันโปรโมทเส้นทางการบินและสถานที่ท่องเที่ยวอำเภอเบตงนายธีรพลโชชนาภิบาลประธานเจ้าหน้าที่สายการบินพาณิชย์บริษัทสายการบินนกแอร์จำกัดมหาชนนำคณะผู้ประกอบการท่องเที่ยวสื่อมวลชนยูทูบเบอร์โซเชียลมีเดียอินฟลูเอนเซอร์เดินทางด้วยสายการบินนกแอร์จากท่าอากาศยานดอนเมืองมายังท่าอากาศยานนานาชาติเบตงเพื่อประชาสัมพันธ์เส้นทางการบินของสายการบินนกแอร์ดอนเมืองเบตงและเบตงดอนเมืองสร้างความเชื่อมั่นด้านการเดินทางโดยสายการบินพร้อมโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในเมืองเบตงเพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวเบตงโดยมีนายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอเมืองเบตงนางสาวนวพรชัวชมเกตผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนราธิวาสนายนรินทร์เรืองวงศาอุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวอำเภอเบตงและที่ปรึกษานายสกุลเล้งรัตกุลนายกเทศมนตรีเมืองเบตงนายพฤกษ์วงนาโรจน์ประธานชมรมโรงแรมอำเภอเบตงร่วมการต้อนรับณท่าอากาศยานนานาชาติเบตงเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับสวัสดีครับผมธีรพลนะครับ เป็น พนักงานนกแอร์นะครับที่ดูแลเรื่องฝ่ายการขายกับฝ่ายการตลาด เบตงที่เรา เชื่อว่าหรือคาดว่า คนทั่วไปเนี่ยทราบแล้วว่าน่าเที่ยวขนาดไหนอะไรยังไงเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนัก เพราะว่าข่าวเบตงที่ออกไปเนี่ยอ่ะหลายๆอย่างก็เรื่องสนามบินบ้างเรื่องอ่ะนกบินไม่บินบ้างใครบินไม่บินบ้างนะครับ เอ๊ะแต่ว่าเรื่องเบตงจริงๆทราบกันมากน้อยแค่ไหนก็ถึงเกิดวันนี้ขึ้นมานะครับ นกแอร์ก็เลยเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ บล็อกเกอร์นะครับออนไลน์สื่อออนไลน์ทั้งหลายแหล่เพื่อมาแล้วก็ มาเยี่ยมชมเบตงมาดูว่าเออดูซิน่าเที่ยวขนาดไหนอาหารอร่อยไหมนะครับซึ่ง เท่าที่เห็นเห็นแล้วก็คุยๆกับพวกพี่ๆเพื่อนๆ ก็ทุกคนก็รู้สึก happy หมดนะครับนะครับก็นกแอร์ก็อยากจะ ฝากนะครับ ทุกคนด้วยว่า นกแอร์มีความตั้งใจนะครับไม่ใช่ just เบตงแต่ว่าทุกที่ที่เราบินไปนะครับก็อยากให้ ผู้เดินทางนะครับมั่นใจในบริการของเรานะครับ เราพยายามที่จะ มอบรอยยิ้ม ให้ทุกท่านในทุกเที่ยวบิน ขอบคุณครับ